สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาดูขนมปั้นสิบของตำบลท่าข้ามว่ามีจุดเริ่มต้นมาอย่างไร และทำไมถึงเป็นไส้ปลาแซลมอนและเห็ดแครงไปชมกันเลยค่ะ
บริษัทนิตซุย อ่า จำกัดร่วมกับเนี่ยอบตท่าข้าม ทีนี้มาเล็งเห็น อ่า บอกว่าแกบอกว่า เขาจะสนับสนุนปลา อ่า ปลาแซลมอนมาให้ ให้ ให้เนี่ย ให้ในหมู่สามเราเนี่ยจับกลุ่มกันว่าจะทำเป็นอะไรดี ตอนแรกก็ให้ปลาแซลมอนมา คือเขาไม่ได้คิดตังค์อ่ะ ตอนแรกเป็น เป็น เป็น เป็นก้างที่ก็ เลาะเนื้อออกไปแล้ว แล้วมันมีเศษเนื้ออยู่ แล้วก็มานึ่ง แล้วก็ อ่า ใช้เอาเนื้อนั้นมาทำ แล้วทีนี้ตอนแรก ตอนแรกเลยก็มีพี่ปานีนักวิชาการเกษตร แต่ก่อนแกยังไม่เกษียณ อ่าค่ะ แกก็บอก แกก็ให้ทำ จะทำอะไรดีก็นึกยังไม่ออกไปประชุมกันแต่ละหมู่ แต่ละหมู่ แต่ละหมู่ ทีนี้ก็หมู่สามบอก เอ๊ะ ทำอะไรดีนะ ก็แกบอกว่า ทำทอดมันดีไหม ทอดมันปลาแซลมอน ก็ทำทอดมันปลาแซลมอนค่ะ เราก็มีก้าง เราก็เอาก้างนะมาบด บด บด บดผสม จะได้มีแคลเซียมอะไรมั่งใส่เข้าไปในนั้น แต่ว่า มันก็ ไม่โอเค เพราะถ้าทำเราทำทอดมัน เราต้อง ใช้ อ่า ความเย็น อ่า ใช่ ต้อง ต้องแช่เย็นให้เย็นจัด เราต้องขายให้ เราต้อง ต้องคัดทอดขายด้วย ทีนี้ทางกลุ่มบอกว่ามันไม่มีเวลา คือมันเป็นกลุ่มแม่บ้าน กลุ่มแม่บ้านทีนี้ ตอนเช้าของเราก็มีงานหลักอยู่แล้วคือกรีดยาง อ่า เราก็มารวมตัวกันแค่ได้แค่ช่วงบ่าย คือทำกัน เริ่มทำกันช่วงบ่าย ทีนี้ก็ไม่ผ่าน ซื้ออุปกรณ์อะไรเรียบร้อยแล้ว สปส อ่า สนับสนุนงบมาให้ สามหมื่นกว่าบาท เราก็ซื้อเครื่อง ซื้อกระทะ ซื้อเตาแก๊ส ซื้ออะไรมา ทีนี้ก็ไม่ผ่านก็ เอ๊ะ ทำอะไรดี ก็นึกขึ้นได้ อ่ะ น่าจะลองดูขนมปั้นสิบดูสิ เอาปลาแซลมอนมาทำไส้ นายกก็ ทำ อ่า กลุ่มเพาะเห็ดแครง อ่า ค่ะ ชีวพืช ไอ้นั้นทีนี้ก็ท่านนายกบอกว่า เอ๊ะ ถ้าเอาเห็ดแครงนี่ มาผสมในไส้ปลาได้ไหม เพราะมันเห็ดแครงมันก็มีประโยชน์เยอะแยะ เออ แล้วก็บอก เออ ได้ ก็เลยเอามาทำ ผสม เห็ดแครง ไส้ปลาแซลมอนผสมเห็ดแครง แล้วทีนี้ก็ท่าน อ่า พอดีทางของหมู่หก ก็ทำไร่ข้าวเหนียวดำ ท่านนายกบอกว่า เอ๊ะ ข้าวเหนียวดำเนี่ยมันก็มี มีสารที่มีประโยชน์เยอะแยะนะ แล้วก็เอามาผสมในไอ้ขนมได้ไหม ก็ลองทดลองดูอีก ก็เอา เอามาเอาลองเอามาดูอ่ะ เออมันก็อร่อยดีนะอร่อยกว่าแป้งโน้นอีกเพราะเพราะว่าเราไม่ใช้แป้งเหนียวดำที่ว่าที่ขายในท้องตลาดเราเอาข้าวเหนียวดำเนี่ยค่ะมาคั่วแล้วบดเอง ค่ะบดเองแล้วเอามาผสมในแป้งมันก็มันเป็น หนึบหนึบดีมันเออเขาเรียกเป็น signature ของ ขนมปั้นสิบเออใช่มันเป็นคือ ยังไงอ่ะ มันกินต่างไปจากอ่า
แตกต่างจากที่อื่น
อ่าค่ะต่างต่างจากที่อื่นมันมันมีหนึบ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 เป็นแป้งมันหอมด้วย
ค่ะ
แล้วก็เนี่ยทำมาตลอดทีนี้
ข้าวเหนียวดำ แป้งสาลี เนยขาว เกลือ น้ำตาล พริกไทย หอมหัวใหญ่ รากผักชี ปลาแซลมอน เห็ดแครง ข่า หอมแดงเจียว ปลาแซลมอน อุดมไปด้วยโปรตีน กรดไขมันโอเมก้าสาม วิตามินบีหก สิบสอง และแร่ธาตุ ลดความเสี่ยงของโรคมะเร็ง ควบคุมอินซูลิน ลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคหัวใจ ปรับปรุงความจำและบำรุงสมอง เห็ดแครง มีสารเบต้ากลูแคน ที่มีคุณสมบัติทางยาในการต้านเนื้องอก ต้านมะเร็ง ต้านจุลินทรีย์ก่อโรค ต้านไวรัส และต้านอนุมูลอิสระ ข้าวเหนียวดำ มีส่วนประกอบของสารแอนโทไซยานิน มีสารแกมมาโอไรซานอล เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่พบมากในรำข้าว จมูกข้าว นอกจากนี้ยังมีโปรตีน วิตามินบีหนึ่ง บีสอง วิตามินอี และสารอาหารอื่นๆ มีส่วนช่วยบำรุงร่างกาย บำรุงสมอง และผิวพรรณให้แข็งแรง ช่วยป้องกันและบรรเทาอาการโรคเหน็บชา ป้องกันโรคปากนกกระจอก